สวัสดีครับฟา Channel ชัยมงคลนะครับ มื้อนี้กับพาท่านผู้ชมมาเบิง ฟาร์มลุงยูรนี่ครับพอดีผ่านมาครับผม ผ่านมาก็โอ๊ดบ่ได้ครับ เคยมาถ่ายกะอยากแวะมาเก็บภาพให้เพราะว่าตอนนี้ นะครับช่วงนี้ครับลุงยูรพ่อยูรเนี่ยเขาจะเอาควายมารวมกันหมดเลยเมื่อก่อนนี้จะมีอยู่2กลุ่มตอนนี้เอามารวมกัน มีทั้งหมดเนี่ย30กว่าตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม ผ่านๆนะครับชมผ่านๆ เป็นควายแม่ใหญ่ๆนะครับงามๆนั้นนะครับนี่ก็เป็นแม่มีตัวเดียวแล้วครับเป็นมูล่าตัวนี้นะครับตัวเดียว เป็นมูล่า ดูสิครับ นี่ก็เป็นลูกเจ้าแสนนะครับเนี่ย ลูกเจ้าแสนตัวออกมาอย่างนี้แล้วโดนจองหมดแล้วครับ แม่นี่ใหญ่ๆ สูงๆทั้งนั้นเลยนะ แม่ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง เอา โอ้ยคุณแม่คุณแม่ แม่ใหญ่ๆเปลี่ยนๆทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็นแม่เผือกนะครับ แม่เผือกตัวนี้ก็น่าจะสูง145ได้นะฮะ แม่นี่น่าจะท้องอยู่นะครับเป็นแม่สาวนะครับตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ ท้องอยู่ ลักษณะที่ลุงยูรเขา ขายนี่ก็คือ ยังไม่ได้ ตัวยังไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า คลอดออกมาได้ไม่กี่วันก็จะมี คนมาจอง ทุกตัวออกมาเป็นตัวงี้จองไว้หมดแล้วอันนี้คือเจ้าแสนที่ตัว ที่สูง170นะครับตอนนี้น่าจะ สูงกว่า170นะครับตัวนี้ เพราะว่าตอนที่มาถ่ายก็ ช่วงนั้นก็นานแล้วนะตอนนี้ก็ เจ้าแสนตัวนี้ก็จะสูงขึ้นน่าจะ170อัพแล้วครับ เป็นพ่อหลักอยู่ที่นี่ มีทั้งควายดำควายเผือกนะครับเยอะจริงๆ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าสนใจ เหล่ากอของพ่อยูนนะครับ ก็ต้องมาชมที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มน้องยูนนะครับที่ วังม้านะครับลาดยาว ตอนนี้ มี อยู่ในตรงนี้นะครับ30กว่าตัวนะครับ30กว่าตัว แม่ที่สามารถให้ลูกได้ตอนนี้ก็น่าจะเยอะกว่า20นะครับน่าจะเยอะกว่า20ตัว เป็นแม่บล็อกใหญ่ๆเท่านั้นเลย พ่อยูนหลังจากให้หญ้าเสร็จแล้วก็เดินมาทางโน้นแล้วครับ พาไปคุยกับลุงพ่อยูนสักหน่อย โอ้โห ให้หญ้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
<laughs> โอ้โหตอนนี้พ่อ ลูกแอร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้จองหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีเหลือทั้งตัวเดียว
ขนาดที่อยู่ในท้องใกล้จะออกก็มาเฝ้าทุกวันใช่ไหม
ยัง
<laughs>
เวลาออกเขาก็มากัน
ก็เป็นลูกเจ้าแสนหมดเลยเนาะ
เป็นลูกแสนหมด
บิ๊กบิ๊กใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กขนาด
โอ้ตัง ยามา ไปลงลูกหมดแล้วนม
ตอนนี้ว่าตอนนี้เรื่อง โรคปากเท้าเปื่อยนี่หมดไปแล้วยังครับ
ไม่มีตอนนี้
ไม่มีนะ
ยังไม่มี จะมีผมก็ไม่กลัวแล้วเนี่ยมันเป็นไปแล้วหนักเป็นเบา
แล้ว อ๋อ
เป็นหมดไปแล้ว
ครับ
ที่มันเป็นแล้วโดยมากจะไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อ๋อ
ที่เป็นไปแล้ว
แล้วโรคที่มันเป็นเกี่ยวกับ lumpy skin เกี่ยวกับงัวเนี่ยมันไม่ผมยังไม่เห็นเป็นกับควายนี่จริงๆแล้วมันเป็นไหม
ควาย มันตอนนี้มันยังไม่มีเชื้อแพร่มาตอนเนี้ย
อ๋อ
มันมาพี่มาก็ยุงมาก็แมงวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ไปกัดแล้วเราเจอเนี่ย
แต่ผมเห็นทางอีสานจะเป็นที่งัวเยอะ
ครับ ครับเป็นที่งัวที่แก้ขวาก็ยังไม่มีจำนี้นะ
ครับ เออ ตามที่ผมเลาะถ่ายคลิปก็ยังไม่เห็นเกิดขึ้นกับควายนะ
ครับ ตอนที่มาถ่ายยังตัวน้อยอยู่เนี่ย
ครับนี่นะอันนี้จองยังครับเนี่ย
จองมาแล้ว
จองไปแล้ว <laughs> โอ้โห จองไปหมดแล้วครับที่เห็นเป็นตัวเล็กๆเนี่ย เหล่ากอนี่เป็นเหล่ากอ ของแม่เพชรแม่นี้นะครับแม่เพชรแม่นี้เป็นแม่หลัก
ถ่ายตั้งแต่ตัวพี่นมนะ
อายุ30 ปีละ
จากพี่นมแล้ว
29-30 ปีแล้วครับ
ตายแล้วเนี่ยโต
ทุกตัวที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นลูกหลานของแม่เพชรหมดเลยนะครับ เป็นควายเหล่ากอเดียวกันหมดยกเว้นแม่นู้นนะครับมูล่าตัวเดียว แล้วก็พ่อก็จะ ตอนนี้เนี่ย พ่อยูนเขาใช้เจ้าแสนเนี่ยเป็นพ่อหลักอยู่นะครับ อุ้ยตกใจ นี่ก็จะเป็น ลูกแอร์เป็นเพศเมียนะครับ น่ารักมากเลยนี่เจ้าแสน โหเจ้าแสน170 กว่านะครับตอนนี้170 กว่า
นี่นะ ถ่ายจริงเลย เดี๋ยว
แต่เสร็จยังถ่ายรูปให้หน่อยเสร็จยัง
มาจับเลย
อ้าวเดี๋ยวให้ลุงหยาดเข้าไปยืนที่
จับสบายนี่
โอ้โห
จับหันหน้ามานี่หันหน้ามาตะคนนี่
ดูที่นะ
เดี๋ยวจะจับอย่างนี้สิ เอาแขนนี่จับสิ
<laughs> ยืนเข้าไปเทียบกับเจ้าแสนได้ไหมจะได้รู้ว่าโอ้โหสูงกว่าคนจริงๆครับเห็นไหมนะ เจ้าแสนนะครับ พ่อยูนสูงเท่าไหร่นะครับ
ไม่รู้ไม่ได้จำไม่ได้
<laughs>
เอายัง จะกินยาแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะ
เอาถ่ายหน้าจะภาพไม่เหลือข้างก็
นี่คือเจ้าแสนนะครับเป็นพ่อหลักอยู่ที่นี่ครับครับครับโอเคครับทีเนี้ย
เดี๋ยวมึงละอ้าวแล้วถ่ายข้างเอาเดี๋ยว
ไปยืนติดเลย
เพราะว่าใหญ่ก่อน
โอ้โห
อ ย่าถูกตัวหันหน้าไปกล้อง
หันหน้ามาทางกล้อง
นั่นแหละ
นั่นเลยครับอันนี้คือพยายามให้เห็นนะครับว่าควายตัวเนี้ย สูงกว่าลุงเอียดนะครับลุงเอียดสูงเท่าไหร่นะ
160 165หรือ150 106อะไรนี่
ถึงหรือ ประมาณ160 เนาะ
ร้อยครับ
โอ้โหควายเจ้าแสนตัวนี้สูง170อัพแน่นอนครับเพราะว่า ตอนนั้น ที่มาถ่ายเนี่ยเห็นพ่อบอกว่าวัดตั้งนานแล้วเนาะ
นานแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ก็น่าจะ170กว่าแล้ว
กว่าก็ไม่มา
ครับ
เอาปล่อยนะ
ครับครับปล่อยเลยครับเขาอยากกินหญ้าแล้ว
นี่ที่ใหญ่ก็สูงจริง
นี่คือพ่อหลักอยู่นี่
แข้งขามันใหญ่
ได้ลูกอยู่ที่นี่กี่ตัวแล้วพ่อเจ้าแสนเนี่ย
สามตัวครับสามตัว
3 ตัวแล้วเนาะ
นี่มาถ่ายรูปเนี่ยลูกมันนี่ มีตวงอ่ะ ลูกมัน
โอ้โหลูกสวยจริงๆตัวนี้ใช่ไหมพ่อเนี่ย
เนี่ย
นี่คือลูกเจ้าแสน
อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวไป นั่นแหละ
นี่คือลูกเจ้าแสนนะครับขาใหญ่ เพศผู้
ผมได้3 ตัวนะ
ได้ปะ ตัวนู้นตัวอ่ะ
ไหน
เนี่ย แล้วก็ตัวนู้นตัวนอนตัวลูก
อ๋อตัวแดงๆนี่นะ
นั่นแหละ
ตัวนี้เพศเมียเนาะ
เพศเมีย
นี่คือลูกเจ้าแสนนะครับ
ลูกเจ้าแสน
โอ้โห <laughs>
เดี๋ยวไปดูอีกตัวนู้นอีกตัวนึงจะดีกับตัวนี้ ก็มากับผม
อ๋อตัวนอนที่ต้นสะเดานู่นนะ โอ้ตัวนั้นสวย ขาวตัวนี้ขาว
น้ำนอน
เพศเมียหรือเพศผู้ครับเนี่ย
เมีย
โอ้โหนี่ลูกเจ้าแสนครับเนี่ยมา แข้งขาใหญ่ โดนจองไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่แหละครับ
เนี่ยมันล่าเนี่ย
มูลาละแต่ถ้าลูกไทยเนี่ย
เรื่องลูก
ถาม
นี่
ลูกของลูกมันไม่เผือกมันเขาพ่อเผือกทับเลย
อายุกี่เดือนพ่อเนี่ย
ลูก 2 เดือนเศษนิด
2 เดือนแล้วโอ้โหเพศเมียสวยจริงๆครับ นี่คือแม่เขา
แม่พุก
แม่พุ่มเนาะ นี่คือแม่พุ่ม โอ้
คุณหลายแม่ของลูกตัวผู้เนี่ย
ท่านผู้ชมครับ
แม่
คลิปนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมเฉยๆครับ